มาครับผมนำรถเก๋งราคาถูกมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับนิสสันเทียน่าปี 2004 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว JM นะครับ สีโดยรวมโอเคเลยครับ สภาพรถผู้บริหาร ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าครับ 109,000 บาทนะครับ สุดยอดเลย บอดี้รอบๆ ตัวถังสวยงามนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ เล่มเอกสารพร้อมเป็นตัว V6 ภายในเบาะหนังไม่มีขาดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า คอนโซลลายไม้นะเลขไมล์210,000กระจกปรับพับไฟฟ้าด้วย กระจก4บานใช้งานได้ปกติ ห้องเครื่องน้ำมันล้วนไม่มีติดแก๊สครับ ห้องเครื่องแห้งๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แบตเตอรี่ดี ใครสนใจนะครับ 109,000 บาทนะครับ รีบติดต่อมานะครับ โทรสอบถาม 0639360556 นัดดูรถบางแค โอเค ติดต่อมานะครับสหาย